พอใส่ใบโหระพาลงไป ให้ผัดไปมาสักแป๊บหนึ่ง แค่ให้ใบโหระพาสลด หลังจากนั้นปิดแก๊สได้เลยค่ะ หอมหอม หอมกลิ่นกุ้งแห้ง หอมกลิ่นปลาย่าง หอมกลิ่นซุปมะเขือ พอใส่ใบโหระพาลงไป ยิ่งหอมหอม หอมมากๆเลยค่ะ วันนี้นิดวีแฟมิลี่จะมานำเสนอเมนู ซอกมะเขือ สูตรของคนเมืองตาก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตำมะเขือ หรือซุปมะเขือค่ะ วัตถุดิบที่ต้องใช้ในเมนูนี้มีอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมเดี๋ยวนี้กันเลยค่ะ 1. มะเขือยาว 2. พริกสดหรือพริกหนุ่มค่ะ 3. พริกขี้หนูแดงจินดา 4. พริกขี้หนูสวน 5. ใบโหระพา ก่อนอื่นเราจะนำมะเขือยาว พร้อมทั้งพริกสดหรือพริกหนุ่ม ไปปิ้ง ไปย่าง ไปเผาก่อนค่ะ ส่วนพริกขี้หนูแดงจินดาและพริกขี้หนูสวน ก็จะนำไปคั่วค่ะ และหัวกระเทียม หัวหอมแดง นำไปปิ้งไปย่างก่อนค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบที่ต้องนำไปปิ้ง ไปย่าง ไปเผา ก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ส่วนพริกหนุ่มก็ปิ้งย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนหัวกระเทียมและหัวหอมแดง ปิ้งย่างเสร็จแล้ว พร้อมกับปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำพริกขี้หนูสวนและพริกขี้หนูแดงจินดาไปคั่วค่ะ ถ้าท่านใดไม่ทานเผ็ดก็ใช้แค่พริกสดหรือพริกหนุ่มอย่างเดียวค่ะ คั่วด้วยไฟอ่อนๆ อย่าใช้ไฟแรง เดี๋ยวพริกไหม้ค่ะ คั่วเอาสุกประมาณนี้ค่ะ พริกขี้หนูสวนและพริกขี้หนูแดงจินดา ก็คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือปลาย่างตำหรือปลาย่างป่น แล้วก็กุ้งแห้งตำหรือกุ้งแห้งป่นค่ะ ต่อไปก็เป็นกะปิอย่างดี เอาไว้ใส่ตอนตำน้ำพริกค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปตำน้ำพริกกันก่อนนะคะนำหัวกระเทียมที่ปิ้งย่างแกะเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปในครกค่ะ ต่อไปก็เป็นหัวหอมแดงปิ้งย่างที่ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ตำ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 กระเทียมกับหอมแดงให้ละเอียดค่ะพอกระเทียมกับหอมแดงละเอียดดีแล้ว ให้นำพริกหนุ่มหรือพริกสดลงไปตำค่ะ หลังจากนั้นก็นำพริกขี้หนูคั่วที่นำไปปั่นมาแล้วใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตำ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 ให้เข้ากันค่ะ พอตำพริกเข้ากันดีแล้ว ให้นำกุ้งป่นใส่ลงไปตำค่ะ และตามด้วยปลาย่างป่นค่ะ ตำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ เนื่องจากส่วนผสมที่ใช้เยอะ ครกหินจึงไม่พอใส่ จึงขอเปลี่ยนครกใช้ครกดินแทนค่ะ ครกดินก้นลึกดีหน่อยค่ะ เวลาตำจะได้ไม่หกเลอะเทอะค่ะ พอตำส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว ให้นำกะปิใส่ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอตำพริกแหลกดีแล้ว ต่อไปก็นำมะเขือยาวใส่ลงไปตำ ก่อนที่จะนำมะเขือยาวใส่ลงไป ให้นำมะเขือยาวมาตัดเป็นท่อนสั้นๆ ลูกหนึ่งจะตัดเป็น3ท่อน หรือเป็น4ท่อนก็ได้ตามสะดวกเลยค่ะ ต่อไปก็ตำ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  หรือซอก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  บางคนก็เรียกตำมะเขือ บางคนก็เรียกซอกมะเขือ เป็นที่มาของเมนูซอกมะเขือค่ะ ซอกไปเรื่อยๆ ซอกจนกว่ามะเขือกับพริกจะเข้ากันดีค่ะ ตอนนี้ก็ซอกมะเขือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักใส่ภาชนะเลยค่ะ โห เยอะมาก เดี๋ยวต้องแบ่งออกครึ่งหนึ่ง เอาไว้ทำผัดมื้อหน้าค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมหมดแล้วค่ะ ซอกมะเขือก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนหมูสามชั้นล้างน้ำสะอาดแล้ว นำมาสับแค่พอหยาบๆ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลา และมะนาวค่ะ เครื่องปรุงสุดท้ายและท้ายสุดก็คือผงคนอร์หมูค่ะ และปิดท้ายด้วยใบโหระพาค่ะ ก่อนที่เราจะไปผัดซอกมะเขือ เราจะมาปรุงซอกมะเขือกันก่อนค่ะ บีบมะนาวลงไปในซอกมะเขือค่ะ ปรุงให้รสชาติออกติดเปรี้ยวนิดๆ แต่อย่าเปรี้ยวจัดนะคะ เดี๋ยวจะไม่อร่อยค่ะ แต่ถ้าท่านใดไม่ทานเปรี้ยว ไม่ชอบรสเปรี้ยว ไม่ต้องใส่มะนาวค่ะ บีบมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนให้ทั่วๆ คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าท่านใดจะทานแบบนี้เลยก็ได้ โดยไม่ต้องนำไปผัดค่ะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง นำกระทะตั้งเตา ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณค่ะ พอน้ำมันร้อนดีแล้ว ใส่หมูสามชั้นสับลงไปค่ะ ผัดหมูสามชั้นสับไปมาสักแป๊บหนึ่ง จนกว่าหมูจะสุกค่ะ พอหมูสุกดีแล้วเราจะใส่ซอกมะเขือลงไปผัดค่ะ นำน้ำสะอาดมาล้างชามซอกมะเขือแล้วเทใส่กระทะค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดไปมาสักพักหนึ่งเพื่อให้ซอกมะเขือกับหมูเข้ากันดีค่ะ โอ้ หอมหอมหอม หอมจังค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำทานนาน สงสัยกินข้าวเยอะอีกแน่ๆเลยค่ะ พอผัดหมูกับซอกมะเขือเข้ากันดีแล้ว เราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันค่ะ ใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงคนอร์1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องปรุงเราจะค่อยๆใส่ค่อยๆปรุง ทำแบบปรุงไปชิมไปค่ะ พอใส่เครื่องปรุงครบแล้ว ก็คนไปคนมาให้เครื่องปรุงกระจายไปทั่วๆ ผัดไปผัดมาแบบนี้อีกสักพักหนึ่งค่ะ รสชาติของซอกมะเขือสูตรนี้จะออกเค็ม หวาน และเปรี้ยวตามนิดหน่อยค่ะ แต่บางท่านบางบ้านที่ไม่ชอบทานเปรี้ยว เขาก็จะไม่บีบมะนาวใส่ค่ะ เราทำทานเอง เราก็ทำรสชาติตามลิ้นตามปากที่เราชอบเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ทำมาขาย เขาจะไม่ใส่เปรี้ยว ไม่บีบมะนาวค่ะ เพราะถ้าใส่มะนาวก็จะทำให้เสียง่ายด้วยค่ะ ถ้าซื้อทานรสชาติก็จะออกแค่เค็มกับหวานค่ะ รสชาติยังจืดอยู่ จะเติมน้ำปลาอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากที่เราปรุงน้ำปลาเพิ่ม ให้ผัดไปผัดมาอีกสักแป๊บหนึ่ง จนกว่าซอกมะเขือจะแห้งกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ซอกมะเขือก็ผัดได้ที่ดีแล้ว ส่วนรสชาติก็อร่อยถูกปากถูกใจดีแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายจะนำใบโหระพาใส่ลงไปค่ะ พอใส่ใบโหระพาลงไป แค่ผัดไปผัดมาสักแป๊บหนึ่ง แค่พอให้ใบโหระพาสลดค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูซอกมะเขือ หรือตำมะเขือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซุปมะเขือก็ได้ค่ะ หอมหอม หอมกลิ่นกุ้งแห้ง หอมกลิ่นปลาย่าง หอมกลิ่นซุปมะเขือ พอใส่ใบโหระพาลงไป ยิ่งหอม หอมมากๆเลยค่ะ มาค่ะ มาค่ะ เมนูซอกมะเขือ ตำมะเขือ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซุปมะเขือ พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะเพื่อนๆ ว่าสูตรซอกมะเขือ ตำมะเขือ หรือซุปมะเขือ จะอร่อยเหมือนสูตรของทางพี่ๆน้องๆที่เคยทานหรือเปล่านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่านที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้ ขอช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นิดวีปแฟมิลี่ได้ทำคลิปดีๆนำมาเสนอกับ FC ต่อไปค่ะ ขอขอบพระคุณ FC ที่รักทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย